มาเลยครับทางด้านของ
โอ้ยตามไปสี่ครับ
ไม่ใช่เนี่ยอาจารย์จังหวะ
เป็นไรใช่ไหม บอกมันเป็นไรเปล่าถ้าจะไปโรงพยาบาลไปแค่คืนนี้นะ ถ้าไม่ไปคืนนี้ไปแล้วเดี๋ยว
ไปทำไมล่ะ แค่ปูด แค่ปูด ไปทำไมไปตรวจไข้ไวรัสเหรอ
มาเลยครับเจ้าช่อฟ้านะครับ
ฉีดอะไร มา
นี่ครับมีอัดฉีดด้วยนะครับ แล้วเมื่อกี้ทางด้านเซียนมวยตะโกนมาพอดีเลยครับว่าอัดฉีดสามหมื่นบาทครับก่อนที่จะปล่อยตัวไปยกสามครับ นี่ครับแล้วก็มีอัดฉีดมาอีกนะครับ
ปีหน่อย
นี้ขึ้นเวทีไปแล้วคู่เอกขึ้นเวทีไปแล้ว
ก็ไม่มองกล้อง
อัดฉีดสามหมื่นนะครับ ฉีดสามหมื่นครับผม ไปรออัดฉีดนี่เปี้ยงเดียวครับ ลงไปกองเลย โอเค บัง บังเลยบัง
มา ฟ้า
มา
เอาช่อฟ้า
ฟ้าหน่อยเป็นไงเกมวันนี้ค่อนข้างหนักเลย
ครับก็ไปพลาดก็ไป สามยกแรกก็ไป
เดินเข้าทาง
เล่นฝีมือเขาก็สู้
ไปไปเล่นฝีมือเขา ความช้าไอความเร็วเราเป็นรอง
ความเร็วเป็นรอง
จังหวะเป็นรองแล้วก็จังหวะเมื่อสักครู่นี้ยกสี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ก็จังหวะบวกกันพอดี
บวกเราเห็นเลยใช่ไหมว่าเขาขยับ
ครับเขาขยับ
เราก็โดนเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เราไม่โดนตอนบวกไม่โดนแต่ก่อนหน้านั้น
ตอนนั้นโดนเป็นไงบ้างโดนอาวุธของ
ก็ไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่เป็นไรทนได้
ครับทนได้
จังหวะบวกนี่โดนเต็มๆไหม
เต็มครับ
คิดว่าหล่นไหมตอนนั้น
ไม่ไม่คิดว่าหล่นเหมือนกัน
ไม่คิดว่าหล่นแล้วตอนที่เขาหล่นลงไปรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็คิดว่า คิดว่าไม่ลุก
ไม่ลุกแน่นอนใช่ไหมเต็มเต็มเรารู้ไหมครับว่าเกมการชกเราเสียเปรียบอยู่
เต็ม รู้ครับรู้ว่าเสียเปรียบ
ในใจคิดอะไรอยู่ครับ
ยกสี่ก็ต้องติดแล้ว
ต้องเอาให้ติดเอาให้ให้รู้กันไปข้างหนึ่ง
ครับ
วันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อสักครู่ที่เห็นแวบ
สามหมื่น
สามหมื่นหายเหนื่อยไหมครับแบบนี้
ก็หายเหนื่อยครับ
หายเหนื่อย
ขอบคุณแฟนมวยแล้วก็แฟนคลับครับวันนี้แจ้งเกิดได้แล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง
ครับผม
ครับผม